สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สุดๆทุกคนนะครับ พบกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล นะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะเอาพระมารีวิวคือเก่าแล้วครับ เพื่อนๆคนใดที่ รักพระชอบพระก็ คอมเมนต์มาในเด้อครับ ใต้คลิป ว่านี่มัน เป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับ องค์แรกก็ องค์แรกนี่ก็คือ หลวงพ่อรุ่งครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับพี่น้อง แล้วองค์ที่สองก็ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรุ่งนี่ก็ บ่รู้ว่าพศใดนะครับ แต่หลวงหลวงหลวง หลวงพ่อรวยนี่พศ ห้าห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา กล่องใส่เบิ่งชัดๆนะครับ เพื่อนๆคนใดที่ ทราบข้อมูลก็คอมเมนต์มาในเด้อครับ ว่าแท้หรือเก๊เนาะครับ ผม ผมก็เก็บมาผมก็บ่รู้เนาะครับผมก็เล่นพระบ่บ่ค่อยเป็นครับ แต่หลวงพ่อรุ่งนี่ผม ผมว่า แท้อยู่ครับผมเพราะว่าผมไปเอามาจากวัดเพิ่นเลยครับ ไปเช่ามาจากวัดเลยครับวัดท่ากระบือ กระทุ่มแบนเนาะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านด้านหลังก็เป็นยันต์เนาะครับยันต์หยังผมก็บ่รู้หรอกครับบ่ทราบหรอกครับ เพื่อนๆคนใดที่ ทราบก็ช่วยคอมเมนต์มาได้เลยครับว่า เป็นแท้หรือเก๊เนาะครับ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนี่ผมก็มั่นใจว่าแท้อยู่ครับเพราะว่าผมไปเอามา จากวัดเลยครับ ส่วนของหลวงพ่อรวยนี่ผมก็เช่ามาตามแผง แผงผ่านครับ สวยครับ ฝากเพื่อนๆ คน รักพระนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ช่องชิตเมืองอาจ ชาแนล นะครับ YouTube ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ สวยครับสองเหรียญนี่สวยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ